สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ โอ้ ดูบรรยากาศ ฝนจะมาแล้วค่ะ
พาไปดูปั๊มคอยางปั๊มคอเสร็จแล้วนะ นี่อันนี้ทำงานวันนี้งานที่สองงานนี้ โอ้ไม่ใช่ดิเมื่อเช้าเราไล่เชื่อมวันนี้ ไล่เชื่อมแล้วก็ไปเอาอะไรเนาะ
ใช่แล้วจ้ะ
คลิปที่แล้วก็ ปั๊มคอนู่นปั๊มคอวางแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม ปีนอีกแล้ว
วัดสายพานเรียบร้อย
เหลือแต่ไปซื้อ อันนี้ใส่ยังไม่ได้ใส่น็อตใช่ไหมใส่ยัง
ใส่แล้ว
โอ้โห
ยังทันได้รับ
ยังไม่ได้รัดนะ
ดูตอนจบซิจะเป็นจังไหน
แล้วก็เหลือแต่ไปซื้อสายพานเนาะ
ดูสภาพ
สายพาน
มันคล้ายๆลูกเกี่ยวข้าวเลย
จะทำสีใหม่สิ
นะ ทำสีอะไร
ไม่รู้ต้องดูก่อน
แต่สีน้ำเงินก็สวย
3S ตัดเหล็กก่อน เหล็กราง โอ้ฝนจะตกแล้ว
โอ้ฝน มืดตึ๊บมืดตึ๊บ
ฝนก็ตก ตามจริงเราทำผิดประเภทด้วยนะ
ทำไม
ตามจริงเราต้องทำไอ้ตัวนั่นก่อน ทำไอ้อะไรนะ ที่วางถังน้ำมันก่อนเดินสายน้ำสายอะไรก่อน
นี่ เดี๋ยวไปเข้าร่มใช่ไหม
นั่นเลยนี่มาทำอะไรตรงนี้ก่อนโอ้มั่วเลยวะ
ฝนก็จะมาแล้วโอ้
ทำผิดทางทำผิดที่ พรุ่งนี้น่าจะใกล้ได้เดินเข้าร่มอยู่พรุ่งนี้ เดี๋ยวหาที่วางแบตก่อน เดี๋ยว พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ไปเดินเข้าร่มหรือว่าอะไร
<coughs> ก็นี่ไงพรุ่งนี้ก็ ทำอีกวันหนึ่งอีกไม่รู้จะได้เดินเข้าร่มไหม วันสองวัน คนก็จะถล่มกันแล้วเนี่ย
ทำแข่งกับฝนแล้วใช่ไหมตอนนี้
เอาไงดีวะแล้วเดินเข้าวันนี้เลยวะ ขี้เกียจอันนี้นะ ถังน้ำมันน่ะ
มันต้องวางข้างบนเลย
ฮะ
น้ำมันเหลือไหม
น้ำมันน่ะมันเหลือแต่ว่าเราต่อสายแล้วเราเดินน่ะมันยาก มันยากตรงที่ว่าไอ้ อะไรนะต้องถ่ายน้ำมันออกอย่างนี้น่ะแล้วน้ำมันมันก็จะหก มันหกแล้วมันก็สิ้นเปลืองน้ำมัน ถ้าเกิดว่าเราทำแบบที่วางเลยถังเราวางตรงไหนตรงหนึ่งเลย มันก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องเทออกใช่ไหม
เทออกอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ไม่ได้ไม่เสร็จนะเสร็จไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ใช่
เดี๋ยวจะ วางปั๊ม ปั่นตู้ก่อนแต่มอเตอร์ยังไม่ทันวาง
อืม
ปั๊มปั่นตู้ปุ๊บแล้วก็ หาที่วางถังน้ำมันไฮดรอลิกหรือว่าอาจจะแก้ไขอาจจะตัดอาจจะอะไรนี่ก็อีกทีหนึ่งต้องดูก่อน แล้วก็ต้องหาวางถังไฮดรอลิกแล้วก็ต่อสายเดินเข้าหม้อ
อืม
oil แล้วก็หม้อน้ำก็จะเดินสายตัวนี้เข้าก็แป๊บเดียวแล้วก็ ตัวนี้ก็ไปเชื่อม อันนี้ก็ไม่นานหรอก เพราะสายท่อน้ำเราก็ซื้อมาแล้วเข็มขัดเราก็ซื้อมาแล้ว
อืม ซื้อมาไว้หมดแล้ว
แล้วได้ตัดใส่แล้วก็เติมน้ำไม่รู้จะรั่วหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> แล้วก็อีกอย่างคือหม้อน้ำเรามันสั่นเงี้ยเพราะว่าตัวยันเนี่ย เป็นเหล็กรางตรงนี้เนาะ
ใช่
เรายังไม่ทันได้ทำตัวยันขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เลยสั่นกึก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 อย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกให้แต่เอาเข้าร่มได้ก่อน
ได้ แต่ก็ต้องรีบเลยเนาะ
อืม
อย่างนี้แหละทำงานเนาะ งานมันเยอะทำนู่นทำนี่หลายอย่าง ขาดพี่มงคลมาทีไรบางครั้งก็ไม่เห็นเราเนาะ
ใช่
พี่นุ้ยมาก็ไม่เห็นอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็งานเยอะอะเอาจริงๆอะ ก็ทำหลายอย่างอะเนาะ ต่อไปก็คงจะทำแต่รถอย่างเดียวแล้วแหละ
อืม
ยังไม่เสร็จง่ายหรอก
<laughs>
เดือน <laughs> อีกเป็นเดือน
ไม่ถึงเดือน
กับวิ่ง
โอ้ลงมาแล้วพี่น้อง
ลา มหามะ โอ้ยตั้งชื่อยากขนาดนี้ไม่ต้องตั้งกันหรอก <laughs> ไอ้คนสะกดเหรอ
อืม
ลูกกับฟรีมา อามะ
อืม มันจะวางแบบนี้บ่เนี่ย
ใช่แบบนี้นะ
นี่แต่น่ารัก
นี่แบบนี้เลยนะครับ เชื่อมเลยเดี๋ยวคราวนี้ ดูอยู่
อือหือ ควันมันหาเรื่องไปแล้ว ไม่ใช่ ลมเริ่มมาแล้ว
เอาไงดีวะ เดินรถเข้าร่มวันนี้เลยวะ
อือหือ ลมมาทางนี้ควันก็มาจากทางนี้เลยไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยแค่นี้แหละก่อน
แต้มแต้มไว้ก่อนนะ
เต็มไว้ก่อน
ไม่เชื่อมเลย
ฝนมันจะตกแล้วทำอย่างอื่นก่อนไหมล่ะ
ทำอะไร
ทำตัววางถังน้ำมันก่อนถ้าไงได้เดินเข้าวันนี้ก่อนเลย เนาะ นี่ก็แจ่มแล้วคราวนี้แล้ว นั่นแน่
อืม
เรียกจะโม้เลยแค่คุยนิดหน่อย นี่แล้ว หนูนี่ได้พี่แกมาช่วยนะช่วยทำไหมนะ
ใช่
นี่ก็เดี๋ยวให้พี่แกเขียนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเอารถเข้าตรงนี้
ล็อกนี้เนาะ
ล็อกนี้นะให้พี่แกทุบตรงนี้ พี่ บอกนี่ดำใจสัน ดำหมากระโปรงเลยสัน
อ๋อเอ้ยจะให้พี่ลงคลิปเหรอ
เอา ไม่นี่เนี่ยพี่ทุบแต่ทุบเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารถเข้าตรงนี้เลยเผื่อฝนมันตกหนักนี่นะครับ
แล้วนี่กลับเข้ายังไง
นี่
มันเดินได้นะ
ต่อน้ำมันก็ต่อสายเสร็จก็ติดขับเลยได้เลย
มันเดินได้แล้วดิ
แล้วมันเลี้ยวยังไงอ่ะ
เลี้ยวก็มันมีที่ขับเลี้ยวอยู่เลย
นะ
ครับ
จับตรง control ตรงนั้นมาเลยนู่
อ๋อเออได้เดี๋ยวพี่เคลียร์
เดี๋ยวพี่ทุบนี่แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำถังน้ำมันนั้น ครับอย่าเพิ่งเมาก่อนนะเย้
เอ้า
คันเร่งคันเร่ง แอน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 เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเขียวก็ช่วยเก็บสายกันก็ได้เด้อ เก็บสายก่อน
จ้ะ เดี๋ยวจะเก็บของนี่ก่อนนะ
เหมือนเดิม
ตัวเชื่อมยังใช้อยู่ไหม พวกตัวเชื่อมพวกอะไรนะ
ตัวเชื่อมใช้ตัวเชื่อม
ถ้าไม่ได้ใช้จะได้เก็บเข้าร่มก่อนเลย
ท่อยางก็อะไรใช้ ให้หลีกวางตรงนี้เนาะ ข้างบนนี้ดีบ่ดิพอจะให้โดนนี้ ระวางข้างในนั้น
จุ๊บะ ฮะ
แล้วถังเชื้อเพลิงวางโน่นถังไฮลิกวางนี่ดีกว่า เนาะ
แล้วแต่
เดี๋ยว หนักได้ทางนี้
อะไรนะ
จับไป แต่นั้นไม่หนักหรอก อันไปเลย
ถูกไหม
วาง
อยู่ดิ
เอามาชนอันนี้เลย
โอเคไหม
เดี๋ยวดูก่อน ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอเค
เดี๋ยว
โอ้เดินสายน้ำมันเนี่ย เมื่อวานอันนี้ออกช้า เดี๋ยวต่อเข้านี้ฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ฟังหน่อย
ฝั่งนี้ วันนั้นมันออกช้ามากเลย ไอตัวนั่นน่ะ
เอามาเก็บไปแจใช้ไปแจตัวไหนไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าต้องดูก่อน บล็อกเบอร์ไปเลย เบอร์8ไหมเนี่ย รู้ยากเนาะฝนก็จะตกเนาะ
นั่นน่ะ
เราก็ไม่มีโกดังเนาะเดี๋ยวได้รื้อตรงนู้นแล้วเดี๋ยวให้พี่แกรื้อด่วนๆแล้ว
ไม่คิดว่าฝนมันจะตกเนาะเราก็ไม่ได้รีบทำที่ใส่
น้ำมันนี่ก็ถ่ายไปถ่ายมาอย่างนั้นแหละ
<laughs>
โอ้ยอมเลย
อันนี้เอาออกหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว เติมใหม่เลยครับเนี่ย
เดี๋ยวไปเตรียมไว้ให้ก่อน
ยาก
จาก3เหลือ2จาก3เหลือ2ได้เติมเลย
จับทางไหนเลย
นะ
สายไม่ถึงว่ะ
ไปเลย
สายไม่ถึงเอาสายยาวมาต่อ
ดึงมาอีกแล้วล่ะก็ดึงมาตรงนั้นอีก
ถังนะ
เออ
ต้อง ขึ้นมาหน่อย
ดูดิ พอแล้ว
นี่แหละให้ตึงๆนี่แหละ ตรงนี้แล้วค่อยผูกเอา เพราะว่าเมื่อวันนั้นเห็นว่าฝั่งเนี้ย น้ำมันมันออกอ่ะมันออกน้อย มันไหลน้อย ก็เลยสลับเอาดูบ้าง
อันนี้มัดไว้ตรงนี้ก่อนนะ มัดเพื่อแบบ นี้แบบนี้
เดี๋ยวค่อยมัดทีหลัง
มัดไปเลย
ได้เดี๋ยวค่อยมัดทีหลัง มันเหลือสายนั่นอีก
ไปเลย
สายกลับอีก สายกลับอีกสองเส้น
อยู่ไหน ไปกลับมา จะไปเอาคืนมาไว้ เอาไหน
ด่วนงานด่วนครับงานด่วน
เหลืองนี่เหรอ
นั่นแหละ
สีเส้นนี่นะ
นี่ดำด้วยดิ
อันสั้นอันยาว
ยาวแหละ ไม่รู้ลมมันเข้าหรือเปล่านั่นนะ
เอาไว้บนนี้ด้วยเอาไว้ข้างบนได้ไหม ไม่รู้นะ พอพ้นเลยเนาะ <laughs> พอไหม
มาไปแค่ที่นี้วิธี
เป็นไงได้วะ
ไงไม่ไง เดี๋ยวไหนครีมล็อกอ่ะ
ที่เขาเก็บไปที่
ไปไหนพี่
ที่จะรดน้ำที่จะกวาดแล้ว
นั่นแล้ว
พี่กินมา
ไม่ได้ไม่ต้องกวาดที่หลัง
ไกลนะ
ไป
เอ้ยลำบากเลยแท้ จะไปรุ่นทำเด็กมันได้ต่อส่งต่อไฟไปนะ
อืม เพราะว่าซื้อหลอดไฟนั่นนะยันไอ้หลอดไฟยาวๆ
นี่อันนี้ไหนเราไปกลมก็ได้
ซื้อมาเพิ่มอีก แม่เดินสายไฟไปไว้ใช้เลยนะเนี่ย
ไม่รู้บุคคลจะมา
อืม ตกนิดนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตกนิดนึง ไอ้ถังแดงนี่เลยหนักเนี่ย อืม มันก็ได้ หมากวันนี้หักไปว่าอย่าง เนี่ย หักไหมวะ ทองแดงนี่เต็มโพก ดูดิ ใส่แค่สองถังนี้ใช่ไหม
นั่นไป
ไม่นั่นหรอ
นะ
ยังไม่จมกรองยังไม่จม
ถ้าสายน้อยเวลาติดเครื่องไปมันดึงไปหมดเลย
แต่อีกไหมล่ะ ยกเขาหน่อยวะนั่นน่ะเขามาแค่สองถังเองถังใหม่นี่ก็ถังใหม่ ไอ้ของไหนแป๊บนึง
ไหนทางนี้ล่ะหมดยัง
หมดแล้ว
ทางใหม่ล่ะ
ถังใหม่ยังไม่ได้ใส่
โอ้เจ๊เขียว ไว้ให้เจ๊เขียวเติมน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ แต่คืนนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ